แมวมีความจำที่ดีกว่าที่หลายๆคนคิด เมื่อนึกถึงประสบการณ์แย่ๆ นอกจากจะทำให้พวกเขาหวาดกลัวจนหนีไปซ่อนตัว หรือแม้แต่ความก้าวร้าว แต่ยังคงส่งผลกระทบต่อความไว้วางใจที่มีกับคุณ แต่ประสบการณ์เลวร้ายเหล่านี้มีอะไรบ้างนั้น มาหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องเหมียวของคุณมากยิ่งขึ้น ตะโกน แมวมีหูที่บอบบางมาก พวกเขาสามารถได้ยินเสียงที่นุชไม่ได้ยิน ความไวต่อเสียงนี้ช่วยทำให้พวกเขาเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยมในป่า แต่ในบ้านของเราที่แสนสบาย เสียงดังจนน่าตกใจจะทำให้พวกเขาไม่สบายใจได้ การได้ยินเสียงเครื่องดูดฝุ่นจะไม่ใช่แค่เสียงที่ดังและน่ารำคาญเท่านั้น แต่ยังเปรียบได้กับเสียงคำราม ซึ่งในชีวิตประจำวันของแมวจำนวนมากต้องพบเจอ เสียงที่แหลมหรือเสียงดังกระทันหันในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ และเมื่อแมวได้ยินเสียงดังเหล่านี้ พวกเขามักจะมองว่าคนที่ส่งเสียงดังเป็นภัยคุกคาม มีคนที่น่ากลัวกำลังเข้ามา การรับรู้นี้ไม่ได้เกี่ยวกับความหวาดกลัวชั่วขณะเท่านั้น การศึกษาเน้นว่าแมวที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง มีแนวโน้มที่จะแสดงสัญญาณของความเครียดได้ สัญญาณเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณที่ละเอียดอ่อน เช่น การซ่อนตัวบ่อยขึ้น หรือการกลายเป็นแมวก้าวร้าว การหยอกล้อ การหยอกล้ออาจมีได้หลายรูปแบบ เช่น การดึงหางแมวอย่างสนุกสนาน การทำให้แมวตกใจในขณะนอนหลับ หรือการจับหางแมวโดยไม่ตั้งใจ แมวมีความทรงจำที่ดีโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ ซึ่งหมายความว่าการล้อเล่นจะไม่ถูกลืมแต่สามารถนำไปสู่ปัญหาความไว้วางใจในระยะยาวได้ ในบางกรณีอาจนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า Feline Hyperesthesia Syndrome หรือโรคเกี่ยวกับภาวะการเลียตัวเองมากเกินไปของแมว ซึ่งแมวมีความไวต่อการสัมผัสหรือสิ่งเร้ามากเกินไป ถอดเล็บ นี่ไม่ใช่แค่การตัดเล็บธรรมดาเท่านั้น แต่เป็นขั้นตอนการผ่าตัดที่จะเอากระดูกข้อสุดท้ายของนิ้วเท้าแต่ละข้างออกจากอุ้งเท้าของแมวคล้ายกับการตัดนิ้วข้อสุดท้ายของนุชออก เนื่องจากหลายๆคนมองว่าการถอดเล็บเป็นวิธีการแก้ปัญหาพฤติกรรมการข่วนได้ แต่การศึกษาพบว่าแมวที่ถูกถอดเล็บมักจะประสบกับความเจ็บปวดอย่างมาก ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ พวกเขาอาจจะเริ่มไม่ใช้กระบะทราย เพราะรู้สึกเจ็บปวดจากอุ้งเท้าที่บอบบางของพวกเขาหรือพวกเขาอาจจะมีแนวโน้มที่จะกัดมากขึ้นเนื่องจากขาดอาวุธหลักในการป้องกันตัวไป ผลกระทบของการถอดเล็บนั้นนอกจากความเจ็บปวดทางกายแล้ว ยังส่งผลต่อจิตใจด้วย ที่จริงแล้วการถอดเล็บถือว่าไร้มนุษยธรรมและผิดกฎหมายในหลายประเทศทั่วโลก ดังนั้นทางเลือกอื่นคืออะไรบ้าง ข่าวดีก็คือการตัดเล็บเป็นประจำจะช่วยลดความเสียหายจากการข่วนเฟอร์นิเจอร์ได้ ซึ่งเป็นวิธีที่มีมนุษยธรรมในการดูแลเล็บของแมว และเฟอร์นิเจอร์ของคุณให้ปลอดภัย การมีเสาและแผ่นรองสำหรับลับเล็บประเภทต่างๆ รอบๆบ้านของคุณ จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม ทำให้พวกเขาใช้สัญชาตญาณได้โดยไม่เป็นอันตราย การเล่นแรง เป็นเรื่องที่หลายๆคนเข้าใจผิดว่าแมวนั้นดุร้ายโดยธรรมชาติ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่พวกเขาเล่นกับเรานั้นมักจะสะท้อนวิธีที่เราสอนพวกเขาให้เล่น โดยธรรมชาติแล้วแมวมักจะเล่นเพื่อฝึกทักษะที่จำเป็น เช่นการสะกดรอยตาม การตะครุบ การกัด อย่างไรก็ตาม เมื่อเล่นแรงเกินไปอาจสร้างความสับสนและอาจนำไปสู่ความกลัวหรือความก้าวร้าวได้ นี่เป็นเพราะพวกเขาอาจไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆเพื่อนนุชที่ไว้ใจถึงได้ปฏิบัติต่อพวกเขาเหมือนเหยื่อ และหากคุณเล่นโดยใช้มือหรือเท้าไปด้วย การเล่นจะสอนให้พวกเขารู้ว่าการกัดและข่วนผิวหนังของนุชนั้นเป็นเรื่องปกติ นั่นอาจจะสนุกและไม่เป็นอันตรายเมื่อยังเป็นลูกแมวตัวเล็ก แต่เมื่อพวกเขาโตขึ้นการถูกกัดและข่วนจะเจ็บปวดมากขึ้น และอาจเป็นอันตรายได้ การใส่ใจกับภาษากายของแมวระหว่างเล่นเป็นสิ่งสำคัญ หากน้องแมวเริ่มสะบัดหางอย่างรวดเร็ว พับหู หรือรูม่านตาขยาย ก็ถึงเวลาหยุดพักแล้ว เพราะสัญญาณเหล่านี้หมายความว่าพวกเขาไม่สนุกอีกต่อไป หากฝืนพวกเขาต่อไปอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์เชิงลบเวลาเล่นได้ การทำโทษ การทำโทษที่รุนแรง เช่น การตะโกน การทุบตี หรือฉีดสเปรย์ใส่ อาจทำให้แย่ลงได้ เพราะสามารถนำไปสู่ความกลัว ความวิตกกังวล และแม้กระทั่งความก้าวร้าวได้ พวกเขาไม่ได้เชื่อมโยงการลงโทษเข้ากับพฤติกรรมของพวกเขา พวกเขาแค่กลัวคุณ การศึกษาที่น่าสนใจแสดงให้เห็นว่าแมวตอบสนองต่อสิ่งเสริมเชิงบวกได้ดีกว่า นี่หมายถึงการให้รางวัลแก่พฤติกรรมที่ดีด้วยการปฏิบัติ การลูบไล้หรือคำพูดที่ดีต่อใจ แทนที่จะลงโทษจากพฤติกรรมที่ไม่ดี ปรากฏว่าแมวสามารถเรียนรู้ได้ไม่น้อยเมื่อได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งดีๆ พวกเขามีแนวโน้มที่จะทำพฤติกรรมที่ทำให้พวกเขาได้รับรางวัลซ้ำ ข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆ เรากำลังพูดถึงสิ่งต่างๆ เช่น การดูแลรักษาความสะอาด การตัดเล็บ การทำความสะอาดกระบะทราย โดยพื้นฐานแล้วสิ่งเล็กๆเหล่านี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ในโลกของแมว สิ่งเหล่านี้เป็นมากกว่าแค่ความสะอาดหรือรูปลักษณ์ภายนอก มันเป็นเรื่องของสุขภาพ ความสะดวกสบาย และการแสดงให้แมวของคุณเห็นว่าคุณใส่ใจในความต้องการของพวกเขา แมวที่มีความสุขคือแมวที่รู้สึกถึงความรักและการดูแลเอาใจใส่ จนถึงรายละเอียดที่เล็กที่สุด ไม่เคารพอาณาเขตของตน โดยธรรมชาติแมวเป็นสัตว์ที่มีอาณาเขต นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขามีจุดโปรดบนโซฟาเท่านั้น แต่ขยายไปถึงสภาพแวดล้อมการดำรงชีวิตทั้งหมดของพวกเขา พวกเขาใช้ต่อมกลิ่นที่อยู่บนแก้มและอุ้งเท้าเพื่อทำเครื่องหมาย โดยทิ้งกลิ่นไว้เหมือนกับข้อความที่ว่า
นี่คือของฉัน
เมื่อเครื่องหมายกลิ่นเหล่านี้ถูกรบกวนหรือถูกลบออก อาจจะทำให้เกิดความเครียดและไม่สบายตัวได้ จุดสำคัญของความเครียดสำหรับแมวหลายๆตัวคือการที่สิ่งของต่างๆ เช่น เตียง ของเล่น หรือแม้แต่กระบะทรายถูกขนย้ายเป็นประจำ สำหรับแมวสิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งของเท่านั้น แต่เป็นแลนด์มาร์คในโลกของพวกเขา การศึกษาพบว่าแมวที่เข้าถึงพื้นที่ได้อย่างสม่ำเสมอและไม่มีการเปลี่ยนแปลง มักจะมั่นใจมากขึ้นและเครียดน้อยลง จุดชมวิวสูงจะช่วยให้พวกเขาสำรวจอาณาเขตของตัวเองได้อย่างปลอดภัย รบกวนการนอนหลับเป็นประจำ แมวไม่ได้ขี้เกียจ แต่พวกเขาจำเป็นต้องนอนมากถึง 16 ชั่วโมงต่อวัน รูปแบบของการนอนของพวกเขาคือการเก็บพลังงานสำหรับการออกล่า ถึงแม้ว่าการล่าสัตว์เพียงอย่างเดียวของพวกเขาก็คือการเล่นไม้ตกแมวก็ตาม การถูกขัดขวางในระหว่างนอนหลับบ่อยๆ อาจส่งผลมากกว่าแค่อารมณ์เสีย และสามารถนำไปสู่ความเครียดได้ แมวมีวงจรการนอนหลับทั้งแบบหลับลึกและงีบหลับ เช่นเดียวกับนุช ในระหว่างการนอนหลับระยะ REM หรือ REM Sleep พวกเขาสามารถฝันได้ ดังนั้นการกระตุกและเสียงร้องเล็กๆน้อยๆที่คุณได้ยินขณะหลับ อาจเพราะพวกเขาฝันว่ากำลังไล่หนู หรือวิ่งพล่านไปทั่วอยู่ นอกจากนี้แมวยังเป็นสัตว์ประเภทคลีพัสคูล่าซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะเคลื่อนไหวมากที่สุดในช่วงรุ่งสางและพลบค่ำนี่คือช่วงที่บรรพบุรุษของแมวอย่างแมวป่าออกล่าสัตว์ ดังนั้นเมื่อพวกเขานอนหลับระหว่างวัน เราควรจัดเตรียมสถานที่เงียบๆและสะดวกสบายให้พวกเขานอนหลับได้อย่างต่อเนื่อง หัวเราะเยาะพฤติกรรมแปลกๆของแมว ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปด้วยวิดีโอแมวกระโดดโหยงไม่เห็นแตงกวาหรือติดอยู่ในชุดเล็กๆที่ทำให้เราอาจจะหัวเราะเยาะแต่สำหรับน้องแมวนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งก่อนอื่นเรามาพูดถึงการแกล้งเรื่องแตงกวากันก่อนแม้ว่าการเล่นตลกแบบนี้อาจจะดูไม่เป็นอันตรายแต่เล่นตลกแบบนี้อาจทำให้เกิดความเครียดได้นะครับเมื่อแมวเห็นวัตถุที่ไม่คาดคิดเช่นแตงกวาพวกเขาอาจจะคิดว่าเป็นงูหรือภัยคุกคามอื่นๆนักวิจัยพบว่าการเล่นแกล้งกันแบบนี้อาจทำให้เกิดปัญหาความวิตกกังวลในแมวในระยะยาวได้พวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่าพื้นที่ปลอดภัยซึ่งโดยปกติแล้วก็คือบ้านของพวกเขาจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปส่วนเรื่องชุดเล็กๆก็จัดอยู่ในหมวดที่คล้ายกันแม้ว่าแมวที่แต่งตัวเป็นฉลามอาจจะดูน่ารักแต่นั่นก็จำกัดการเคลื่อนไหวและทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดซึ่งนำไปสู่ความเครียดและวิตกกังวลเช่นกัน การบังคับให้มีปฏิสัมพันธ์ใหม่ เมื่อมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในสภาพแวดล้อม ปฏิกิริยาแรกของพวกเขาอาจจะเป็นความอยากรู้อยากเห็น แต่มักจะตามมาด้วยความระมัดระวัง พวกเขาต้องใช้เวลาในการสังเกตและตัดสินใจว่าสิ่งใหม่นี้ไม่ใช่ภัยคุกคาม การเร่งกระบวนการนี้ เช่น การบังคับให้พวกเขามีปฏิสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงหรือคนใหม่ก่อนที่พวกเขาจะพร้อม จะนำไปสู่ความเครียด พวกเขาพึ่งพากลิ่นมากกว่าการมองเห็นเพื่อจดจำและไว้วางใจ นั่นเป็นสาเหตุที่การแนะนำสิ่งใหม่ๆกระทันหันอาจจะไม่เหมาะสำหรับแมว จากการศึกษาพฤติกรรมแมวพบว่าการแนะนำอย่างค่อยเป็นค่อยไปเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มต้นโดยการแลกเปลี่ยนกลิ่นระหว่างแมวกับสัตว์เลี้ยงหรือคนใหม่ โดยใช้สิ่งของเช่น ผ้าห่มหรือของเล่น ช่วยให้แมวของคุณคุ้นเคยกับกลิ่นใหม่ โดยไม่ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากการเผชิญหน้ากัน การบังคับให้มีปฏิสัมพันธ์อาจจะนำไปสู่ความกลัวและความก้าวร้าว นี่คือเวลาที่แมวรู้สึกถูกคุกคามและจนมุมจนใช้กำลังเพื่อเป็นกลไกในการป้องกัน ไม่ใช่เพราะพวกเขาดุร้ายหรือประพฤติตัวไม่ดี แต่เป็นการตอบสนองตามธรรมชาติต่อสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นสถานการณ์อันตราย เมื่อรู้เช่นนี้แล้วในฐานะของเจ้าของแมวที่ดีนั้น ควรที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่กล่าวมา เพื่อให้น้องแมวนั้นไม่ต้องเจอกับประสบการณ์แย่ๆ จนกลายเป็นเกลียดเราไปด้วย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ทางช่องทางคอมเมนต์เลยครับ แล้วเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมายที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวบานเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่จะช่วยให้เข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
チャンネル登録お願いします。